ครับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผม Nattapon ฝ่ายขายนะวันนี้ผมจะพามาชมรถนะครับตัวนี้นะครับ มาสด้า 2 รุ่น 1.3 C นะครับซีดานนะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับส่วนตัวของแถมได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ0%นาน 5 ปีนะครับและตัวพิเศษนะครับตัวนี้ครับ ได้เบาะหนังนะครับดูครับสวยงามนะครับยังไงใครอยากได้รายละเอียดตัวรถรุ่นนี้นะครับผมจะพาไปแนะนำรายละเอียดตัวรถก่อนที่จะไปพาไปส่งมอบลูกค้านะเราไปชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับในรุ่นมาสด้า 2นะครับรุ่น 1.3 C ซีดานนะครับตัวนี้ราคา 599,000 บาทนะครับ เลือกรับนะครับเงินออกรถนะครับ 13,900 บาทหรือดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปีนะครับอันนี้คันสีขาวมุกมีโควต้าไม่กี่คันนะครับ ส่วนในรุ่น C นะครับดูจากด้านหน้านะจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับตัวนี้จะเป็นไฟหน้า LED แล้วนะครับ ในรุ่น เริ่มต้นนะครับในรุ่น C เนี่ยถือเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Mazda 2 แล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับสำหรับตัวด้านหน้าของตัว Mazda 2 รุ่น C นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะครับส่วนล้ออลลอยจะเป็นขอบ 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีรมดำอ่อนๆนะครับสำหรับตัวล้ออลลอย ตัวไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับตัวไฟเลี้ยว นี่ครับ ไฟเลี้ยวมีที่กระจกมองข้างส่วนกุญแจเป็นแบบ keyless entry นะครับ เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะนะครับกันขโมยในตัวเป็น push start ทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับตัว Mazda 2 รุ่น 1.3 C นะครับซีดานนะครับ ด้านท้ายนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังจะมีให้ทั้งหมด 4 จุดพร้อมกล้องนะครับมองภาพด้านหลังนะครับส่วนตัวรีโมทสามารถเปิดปิดที่กุญแจตัวนี้ได้เลยนะครับ เปิดได้ นี่ครับด้านท้ายนะครับเบาะท้ายสามารถปรับพับได้นะครับ 40-60 นะครับในรุ่นซีดานนี่ผมให้ถัดท้ายด้วยในรุ่นซีดานนะครับ จะได้ เบาะ ปรับพับได้ด้วยนะครับ ดึงสลักด้านหลังนะครับแล้วก็ปรับเบาะลงมานะครับ นี่ครับ ก็สามารถพับเบาะได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์ด้านท้ายในรุ่นซีดานเดิมๆจะมีให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวสปอยเลอร์นะครับ เบาะหนังนะครับอันนี้ลูกค้า request ให้เป็น สีแดงนะครับสีแดงไวน์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวตะแกรงแบบนี้นะครับสวยงามนะครับสำหรับเบาะหนังอันนี้ผมแถมให้นะครับลูกค้าไม่ต้องใช้จ่ายเพิ่มนะครับ กันสาดผมก็ฟรีให้นะครับ ผมอยากให้ดูเบาะหนังนะครับ รุ่นนี้นะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% ไม่พอนะครับ ผมให้ของแถมจัดเต็มนะครับ ไม่จะเป็นเบาะหนังสีไวน์นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับ ลูกค้าจะ request สีไหนก็ได้นะครับ สีดำก็ได้สำหรับตัวเบาะหนังนะครับ ผมพาดูรอบๆรถนะครับ สวยงามสวยงามคุ้มค่าสำหรับในรุ่นC นะครับ สวยแล้วนะครับรุ่นนี้ผมปล่อยหลายคันแล้วนะครับสำหรับรถ มาสด้า 2 ในรุ่น C นะครับ ดูครับ ดูรอบๆนะครับ สีขาวอันนี้ผมขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวแผงด้านข้างนะครับ ผมหุ้มหนังให้หมดนะครับ ตัวแดชบอร์ดนี้จะเป็น Kevlar นะครับ หน้าจอนะครับ จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ นี่ครับ สำหรับตัวแอร์นะเป็นแบบออโต้แล้วนะครับ ปุ่ม center โหมดสปอร์ตมีครบ ครันนะครับ ตัวหน้าจอรองรับ Apple นะครับ สามารถเสียบสายได้นะครับชาร์จแบตได้เลยนะครับ ในรุ่นซีดานค่อนข้างสวยงามนะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับรถในรุ่น C รุ่นนี้นะครับ ฟิล์มผมให้เป็นแบบเซรามิกครับฟิล์มเซรามิกข้อดีก็คือมองจากภายนอกจะดู ค่อนข้างตัวรถจะดูมืดนะครับ แต่มองจากภายในแล้วตัวรถค่อนข้างสว่างนะครับ อันนี้คือลูกค้าถ้าอยากได้ตัวเงินออกรถไม่ต้องเยอะถ้า13,900ก็ได้เบาะหนังแล้วนะครับ ระบบหน้าจอนะควบคุมทุกอย่างนะครับระบบความปลอดภัย safety นะมีครบหมดนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบออโต้แล้วนะครับบลูทูธนะครับตัวนี้ สวยครับตัวนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้าได้ดอกเบี้ย0%นาน 5 ปีนะครับ โควต้าดอกเบี้ย0% 5 ปีฟรีเบาะหนังนะครับ มีไม่กี่คันนะครับ เช็คสี กับผมก่อนนะครับ ก่อนที่ทำการตกลงนะครับ ยังไงใครสนใจอยากได้รถตัว Mazda 2 รุ่น 1.3 C นะครับ ทักไลน์มาผมได้นะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็วันนี้ผมขอไปส่งมอบรถรุ่นนี้ก่อนนะครับ ลูกค้ามาจากสมุทรสาครนะครับ ยังไงฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ